สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับวันนี้ตรงกับวันที่สองเมษายนหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ก็จะมาสรุปแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะครับงวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับผม ครับเพื่อเป็นข้อมูลในการตามต่อเด้อครับพี่น้องครับ ก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ได้โชคได้ลาภกับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับบ่ว่าจะเป็นเลขเจ๊ปูประกบกับเด่นเดินดีครับพี่น้องเข้าที่ เก้าหก ครับพี่น้องเนาะเก้าหก ตรงๆ ครับหรือว่าแนวทางตัวเลขของพอบางพี่ครับผมหลังจากที่เพิ่นเดินดีมาต่อเนื่องครับผมงวดก้อนหน้านั้นก็ เข้าถึงสองสี่ สองศูนย์ครับผมล่าสุดก็เข้าที่หนึ่งห้าครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เห็นใน คลิปนี้ครับผมครับดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ได้โชคได้ลาภอ่าสองต่อถึงอ่าไทยและก็ลาวพัฒนาครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปครับผมเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อครับพี่น้องเนาะครับ ตามต่อในงวดวันที่สามเมษายนหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ ก็จะมานำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปนำกันเด้อครับผมทิศทางตัวเลขครับงวดว่างหัน ครับพี่น้องเนาะเป็นมาจังไดครับผม เพื่อเป็นข้อมูลครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ นำเชียร์พารวยครับก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมมาที่สำนักแรกครับพี่น้องเนาะสำนักแรกครับผม ครับก็ตามมาหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะครับเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านก็ สอบถามมาหลายครับผมว่า ลงเส้นนั้นเส้นนี้เห็นเนี่ยครับผม ก็เลยต้องมีหลายสำนักเด้อครับพี่น้องบ่แม่นว่า ลงแค่สำนักเดียวครับผมเพราะว่าหลายเซียนเพิ่นก็ มี เอฟ ซี ครับพี่น้องเนาะก็เข้าใจจุดนี้เด้อครับผม ครับลาวพัฒนาเด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้ครับ งวดว่างหันเพิ่นก็เข้าทั้งห้าทั้งหกครับพี่น้อง เลขออกห้าเก้าหกหนึ่งห้าครับ แล้วก็เลขเจ๊ปูเมืองอุบลครับพี่น้องครับ สองสำนักนี้ครับ เจ๊ปูเข้าที่เก้าครับผมครับ แล้วก็ ใน งวดที่ผ่านมาเก่ามาเชียร์ก็เฮ็ดเลขประกบให้พี่น้อง เอฟ ซี พร้อมครับผม เจ๊ปูและเด่นเดินดีประกบคู่กันครับ งวดวันที่ยี่สิบเก้าครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะสองศูนย์และสองสี่ ครับ งวดนี้เข้าที่เก้าหกครับผม เก้าหกตรงๆเลยครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านครับที่เป็นแฟนครับเจปูกับเด่นเดินดีครับคงจะได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับผมเพราะว่างวดบางหันก็เห็นชัดแล้วครับพี่น้องเนาะเขาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็เข้าอีกครับผม ครับ นี่แหละครับ ต่อมาพ่อบางพีว่างหันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม งวดนี้เพิ่นให้เด่นบนล่างห้ากับสี่เข้าที่ห้าครับจับคู่ เข้าที่หนึ่งห้าได้ครับพี่น้องเข้าที่หนึ่งห้าครับตรงตรง สิบหน่วยล่างเข้าที่ห้าครับ พ่อบางพี เซียนกระทุ่มแบนสามงวดติดแล้วครับผมครับ สามงวดติดแล้วครับผมงวดนี้เข้าที่หกเก้าครับตรงตรง งวดว่างหันเพิ่นก็เข้าครับผมสองศูนย์ งวดนี้เข้าหกเก้า ตัววิ่งเข้าที่หกเด้อครับผมครับ ก็ติดไว้เด้อครับผมสูตรเพิ่น เริ่มเดินดีแล้วครับพี่น้องสามงวดติดแล้วครับเลขหกคู แม่นางสุรินทร์ครับพี่น้องครับ วิ่งบนล่างหก ครับ เข้าที่หกนะครับผม เลขวิ่งกับเข้าที่เก้าหกครับประกบคู่เข่าหกเก้าครับ เลขเพิ่นมีอยู่ห้าคู่ครับพี่น้องแม่นางสุรินทร์ ต่อมากับแม่มะลิฉัตรครับพี่น้องเนาะแม่มะลิฉัตร ครับว่างหันเพิ่นก็เข้าวิ่งลูดห้าได้ครับผมเข้าวิ่งลูดห้าแล้วครับ ตัวเด่นหรือว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าที่หนึ่งห้าครับ แล้วเพิ่นกับประกบคู่พร้อมครับผมตัวเน้น ห้าคู่มีหนึ่งห้าตรงๆเลยครับพี่น้อง ครับ นี่นะครับ แม่มะลิฉัตร แตกหลายสำนักครับพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่ พี่ประกายครับผมหลักร้อยเข้าที่ห้าเด้อครับผมหรือว่าหลักหน่วยล่างครับเข้าที่ห้าเพิ่นเน้นซี่กับห้าครับผม แล้วก็เลขหลักสิบบนครับ เข้าที่เก้าครับผมเข้าที่เก้าครับ เพิ่นประกบคู่เกือบแตกสามตัวครับพี่น้องห้าเก้าแปดครับ ห้าเก้าแปดเลขออกห้าเก้าหก ครับเพราะว่าหลักหน่วยเพิ่นมีแปดตัวเดียวครับพี่น้องเนาะถ้ามีหกเนี่ย เป็นเลขแตกสามตัวเลยครับ พ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเด่นบนล่างเก้ากับสอง เข้าที่เก้าครับผม เลขติดบนล่างเข้าที่หนึ่งครับ พอประกบคู่เฉียดไปได้อครับผมเก้าเจ็ดครับ เลขออกเก้าหก พอไพบูลย์ก็สุดยอดครับพี่น้องเนาะเลขไทยเพิ่นก็ เก้าศูนย์ครับผมเพิ่นฝันแม่นมากครับพี่น้องเดี๋ยว ก็มาเชียร์จิ ตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เลยครับผมเลขในตารางเพิ่นก็เข้าที่หนึ่งแปดอยู่ครับ พ่อแสวงครับพี่น้องพ่อแสวง เด่นไม่พลาดครับผมแปดเก้าศูนย์ครับเข้าที่เก้า ดับบนหนึ่งครับผม ดับบนหนึ่งครับเอาอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับเลขตัวประกบเพิ่นกะ เข้าที่หนึ่งครับผม เลขล่างครับพี่น้อง ครับพ่อ ครับผม โอ้เอา เอาเหล้านะพ่อเนาะ
ครับเอ่อลาวก็ได้แล้วไทยก็ได้แล้วครับ
โอ
โอ้
้
ได้ต่องวดเลยครับผม
พ่อได้หลายบ่พ่อ
อันพ่อมักศูนย์เก้าแห้งพ่อได้อันเก้าศูนย์สองร้อยหนึ่ง
โอ้
โอ้
เป็นนักศูนย์เก่า
พ่อพ่อพ่อเล่นเลขชุดนี่พ่อเล่นห้าร้อยบาทนะเอาศูนย์เก้าสามร้อยแล้วก็กันเก้าศูนย์สองร้อยยังสินะ
เก่งค่ะ
<laughs> สุดยอดเลยพ่อ
อืม
ครับ
ล้างโดยเฉพาะเนี่ยพ่อซื้อส่งผลเลย
แม่นอยู่พ่อว่ามันเป็นเหล็กรางเลยเหล็กฝันตัวนี้สร้างตกสร้างนี่ โอ้ฝันแม่นครับพ่อ
อันละกันพ่อว่ามันมันสิคือห้าแปดกับหนึ่งสี่เนาะกันมันลักษณะเนี่ยมันก็ออกตัวนี้ละพ่อก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นบ่
ครับ ครับผม
ไม่
สุดยอดอีหลี
เอาพ่อเดี๋ยวนั้นเสียอันว่างสายเราจะโทรอัดทั้งไทยทั้งลาวเด้อพ่อ
ได้แล้วครับผมได้แล้วครับ
ค่ะ
ต่อมาครับเป็นเลขของพ่อชนินครับพี่น้องเนาะเลขพ่อชนิน ครับชุดเต็มกับเขาครับพี่น้องเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม มา เลขของพ่อนี่รู้สึกว่าสิกลับครับผมกลับบนขึ้นบนลงล่างครับ หกเก้าเก้าหกให้ล่างขึ้นบนครับผม แล้วก็เด่นบนห้าลงล่างครับพี่น้องเนาะนี่เป็นคู่ทางครับผมห้าหก ครับพ่อชนินครับพี่น้องครับ พี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับเป็นข้อมูลครับพี่น้องเนาะตามกันต่อสามเมษายนหกสิบเจ็ดครับผมครับ สำหรับเส้นอ่าได้เพิ่นมาก่อนก็สิปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะว่าหันพอไพบูลย์เพิ่นก็โทรมาแล้วครับผมเพิ่นจะให้ต่องวดครับผมบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาครับผมเอาท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสามเมษายนหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ